รายการเลี้ยงชีพของโกบอยได้นัดเด็กที่มีอาชีพเด็กเอ็นมานั่งเปิดใจพูดคุยถึงอาชีพดังกล่าวว่าการเป็นเด็ก entertain นั้นต้องทำอย่างไรบ้าง ซึ่งหญิงสาวที่โกบอยได้ตัวมานั่งพูดคุยนั้นชื่อว่าน้องแนนที่มีอายุ ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเปิดใจเล่าถึงการทำงานอาชีพนี้ให้ฟังว่าเริ่มจากการเชียร์เบียร์ก่อนจะเข้ากลุ่มงาน entertain เพราะทำงานสบายกว่าเยอะทำงานแป๊บเดียวได้เงินเยอะกว่าใช้แค่ความสามารถในการ entertain ของเรางานที่ทำมีแม่ทีมกฎของเด็กเอ็นก็คือทำงานให้เต็มที่ซึ่งงานก็คือ entertain ต้องเอาใจลูกค้านั่งชงเหล้าทำให้ลูกค้ารู้สึกสนุกไปกับเราได้ทุกเรื่องไปไหนก็ไปได้ค่าจ้างคือสี่ชั่วโมง หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าออกนอกกรุงเทพก็จะอีกราคาหนึ่งในสี่ชั่วโมงลูกค้าก็อยากจะได้ความสนุกจากเรากับเงินที่เสียไปแต่มีอะไรกันไม่ได้ไม่ได้ขายบริการส่วนงาน N Up คืองานที่ลูกค้าอยากให้เราสนุกกับเขาสนุกด้วยการอัพยามียาเคยาไอซึ่งยาที่เล่นได้มาจากลูกค้าที่รับงานนี้เพราะเคยเล่นยามาตั้งแต่อายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ส่วนงาน เอ็น วี ก็จะอยู่ที่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วแต่ช่วงเวลาที่ลูกค้าเรียกถ้าช่วงเช้าก็มีเป็นช่วงที่เมียไม่อยู่บ้านหรือข้ามคืนก็มี เอ็น วี feel แฟนก็มีนอนค้างด้วยกันแต่ rate ราคาก็จะสูงหน่อยเพราะงาน V ลูกค้าจะมีอะไรกับเราได้แต่ต้องตกลงกันก่อนว่าจะกี่รอบสำหรับอาชีพนี้สิ่งที่น่ากลัวก็คือใจของลูกค้าว่าเขาจะพาไปไหนว่าเขาจะจี้จะฆ่าเราไหมเพราะฉะนั้นเวลาจะรับงานก็ต้องผ่านโมเดลลิ่งเขาจะคัดกรองให้แล้วว่าเขาจะรับผิดชอบถ้ามีอะไรเกิดขึ้น